เมื่อวันก่อนผมไปซื้อรถที่เพชรบุรี ก็เลยซื้อน้ำตาลมา น้ำตาลโตนดมา เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูที่แฟนเขาทำขนมหวาน เอาดูเลย เออ สีมันสวยนะ
เออ สีมันสวย
นี่ น้ำตาลโหนด น้ำตาลโตนด ก็เรียกน้ำตาลโหนด น้ำตาลโหนดเมืองเพชรเนี่ย มันนี่พันเนี่ย มันจะหอม น้ำตาลโหนดเมืองเพชรนะ มันจะหอม เอ เขาทำแล้วมันหรอยเห็นไหม แอมเปลือยอีกนะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว ก็ได้ นี่ มันนี่สวยงามนะ มันนี่สวยนะ มันสวยนะ นี่นะ มันนี่สวยนะ ว้าย เป็นพวง นี่นะ มันจะสวยงาม
สวยนะ
นี่แหละ น้ำตาลโหนดเมืองเพชร
สีมันสวย กล้องมันชัด
นี่